ดๆสำหรับเจด้า จิดาริน ณ ลำเลียง ลูกสาวคนสวยมากความสามารถของอดีตคู่รักคนดัง จีน่า-จิดาภา ณ ลำเลียง และเจ-เจตริน วรรธนะสิน ที่ไม่เพียงแต่หน้าตาสะสวัยสะดุดตาเท่านั้น แต่ยังเก่งรอบด้าน ทั้งเรื่องเรียนและเรื่องงาน จนตอนนี้ผันตัวมาเป็นสาวออฟฟิศเต็มตัวที่อเมริกาแล้ว เส้นทางชีวิต เจด้า จิดาริน จากนางแบบสู่สาวออฟฟิศบริษัทดัง หลายคนอาจคุ้นหน้าคุ้นตาเจด้าในบทบาทของนางแบบ พรีเซนเตอร์ รวมถึงการเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายความงาม ที่มีสไตล์การแต่งตัวและไลฟ์สไตล์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ แต่ตอนนี้เธอได้ก้าวเข้าสู่วัยทำงานอย่างเต็มตัวหลังเรียนจบปริญญาตรีจาก University of California Los Angeles หรือ UCLA เมื่อปี 2563 ในวัย 27 ปี ย้อนกลับไปเมื่อปี 2563 เจด้าเคยสร้างความประทับใจด้วยการโพสต์ภาพในชุดครุยกับพิธีรับปริญญาบัตรอย่างเป็นทางการ โดยมีคุณแม่จีน่า คุณตา และสมาชิกในครอบครัวร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ ลุคใหม่สาวออฟฟิศสุดคูล หลังเรียนจบ เจด้าก็เริ่มเส้นทางการทำงานทันที ปัจจุบันเธอประจำการอยู่ที่บริษัทชั้นนำแห่งหนึ่งในลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา ซึ่งลุคสาวออฟฟิศใส่แว่นของเจด้านั้น ก็เรียกเสียงชื่นชมจากแฟนๆ ไม่น้อย ด้วยความน่ารักที่มาพร้อมกับบุคลิกที่ดูstrong แบบ working woman สุดๆ ใครเห็นก็ต้องยกนิ้วให้ในความเก่ง ไม่ว่าจะในบทบาทของนางแบบ อินฟลูเอนเซอร์ หรือล่าสุดกับกลายเป็นสาวออฟฟิศ เจด้าก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เธอคือลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นอย่างแท้จริง ทั้งสวย เก่ง และมีความสามารถรอบด้าน สมกับเป็นลูกสาวของคนดังระดับตำนานจริง ๆ ค่ะ